น่าจะเป็นหอยเชลล์
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เอาหอยเชลล์คนละลูก
พี่ชิมก่อน
เคยไปกินอยู่ไต้หวันอร่อยมาก สามชั้นพันหน่อไม้ฝรั่งนะครับเพื่อนๆจะเป็นเนื้อไทยย่างนะครับ เราลองเนื้อไทยก่อน อันนี้เป็นสามชั้นย่าง เราสั่งได้เป็นคำแล้วก็นั่งกิน ไปจากบางแสนโตชิน station สถานีรถไฟแล้ว อ๋อ นี่ไงรถไฟ เข้ารถไฟละ
อุ้ยสวย
ขายไอติมนะร้านนี้ เดี๋ยวเดินหาร้านข้าวก่อน สวย
มันติดคน
ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ที่ร้านไหนร้านนี้เหรอ
มันเป็นแค่ซอยตัวยูก็หมดแล้วเธอ
อืม หมึก หมึกย่าง เอาไหมหมึกย่าง อันนี้หอยนางรม หอยนางรมยักษ์ หรืออยากกินอาหารญี่ปุ่น อืม
เดินดูก่อน
อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นค็อกเทลเหรอ อ๋อ เป็นคล้ายๆโอมากาเสะเลยอ่ะ เราสั่งได้เป็นคำแล้วก็นั่งกิน เอาไหม กินไหมที่นี่
เอา
เนาะนั่งนี่เนาะ เออ เอามา อันนี้น่าจะเป็นหอยเชลล์
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
หอยเชลล์เหนือแล้วก็หมูใช่ไหม
เดี๋ยวไปโอนตังค์ เป็นสแกนจ่าย
ชิ้นก่อน มีคนกินลูกชิ้นก่อนนะครับ เอาหอยเชลล์คนละลูก
พี่ชิมก่อน มันไม่ใช่ลูกชิ้นนะแม่มันคือไส้กรอกอาราบิ
โอเค หอยเชลล์นะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองหอยเชลล์ก่อน เคยไปกินอยู่ไต้หวันอร่อยมาก อืม เด้งสู้ฟันมากเลย อร่อย อร่อยมากเลยเพื่อนๆ อันนี้คือเมนูสามชั้น พันอะไรพริกหนุ่มเหรอ ไม่ใช่สามชั้นทั้ง
ไม่ใช่ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ
อันนี้เป็นสามชั้นพันหน่อไม้ฝรั่งนะครับเพื่อนๆ
โคลาบิก้าแปลว่าอะไรเกลือเหรอแปลว่าอะไร
อืม
อันนี้อร่อย
อืม อร่อยไหม มันเด้งสู้ฟันไง เนื้อไทยย่าง
มีอันนี้สามชั้นย่างอันนี้เนื้อ
อันนี้จะเป็นเนื้อไทยย่างนะครับ เราลองเนื้อไทยก่อน อืม อันนี้เป็นสามชั้นย่าง อืม
อันนี้พี่กิน
อร่อย นี่ต้องถ่ายกับพื้นตรงนี้ด้วย นี่สมูทตี้ ใช่ไหม โซดาอะไร
อ๋อเธอกินเธอ
รถไฟมีทางขึ้นอยู่ขึ้นข้างบน นี่สถานีรถไฟจากบางแสนโตชิน station สถานีรถไฟแล้ว ดีครับ อ๋อ ได้อันนี้มาแล้วก็ไปเอาออเดอร์ด้านในเหรอ อ๋อ นี่ไงรถไฟ เอาเข้ารถไฟละ ครับ โอ้
เอ๊ะ เรายืนถูกที่ไหมเนี่ย อืม
นี่ร้านอะไรอาหารญี่ปุ่นเหรอ ร้านอาหารญี่ปุ่นครับ
อุ้ยสวย